สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Area Eight ครับ ในช่วงเล่ามันทุกเรื่อง วันนี้มีข่าวเศร้ามาฝากกันหน่อยนะครับสำหรับแฟนๆละครเรื่อง General Hospital นะครับ ล่าสุดครับ JohnnyWactor ฮะผู้ที่รับบทบาทแบนโดคอบินนะครับในละครเรื่อง General Hospital เนี่ยเขาถูกยิงเสียชีวิตนะครับ ก็ต้องขอแสดงความเสียใจเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ตามแหล่งข่าวต่างประเทศนะครับ บอกว่าจอห์นนี่นักแสดงหนุ่มชาวอเมริกันวัย 37 ปี เสียชีวิตแล้วในช่วงเช้ามืดวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งในเหตุการณ์นะครับคือจอห์นนี่เนี่ยเขามองลงมานะครับจากดาดฟ้าเนาะลองนึกถึงว่าถ้าเราอยู่บนดาดฟ้านะครับแล้วก็เห็นคนเนี่ยกำลังมาวุ่นวายอยู่ที่รถของเขานะครับซึ่งจอห์นนี่ก็ไม่ทราบนะครับว่าคนเหล่านี้เนี่ยเป็นคนที่พยายามมาโจรกรรมของเขานะครับเขาคิดในใจว่าน่าจะเป็นรถของเขาเนี่ยถูกยกหรือเปล่า แล้วก็มีคนพยายามมายกนะฮะซึ่งเขาก็พยายามเข้าไปถามหรือว่าเข้าไปหยุดเหตุการณ์ตรงนั้นนะครับสุดท้ายแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่คำตอบครับแต่เป็นการเปิดฉากยิงขึ้นมานั่นเองนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจโทนี่อิมนะครับจากกรมตำรวจลอสแองเจลิสเนี่ยก็บอกว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นราวๆ 3:30ครับหนึ่งในคนร้ายชักปืนออกมายิงจอห์นนี่ครับแล้วพวกเขาก็ขับรถหนีไปครับในตอนแรกเนี่ย LAPD ยังไม่ได้รับการยืนยันนะครับว่านี่คือจอห์นนี่แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ไปทราบที่โรงพยาบาลนะครับหลังจากที่จอห์นนี่เนี่ยถูกนำตัวไปส่งที่นั่นนะครับแล้วก็เสียชีวิตที่โรงพยาบาลในเวลาถัดมานะครับถ้าพูดถึงละครเรื่อง General Hospital เนี่ยก็ต้องบอกว่าเขาเป็นละครชื่อดังนะครับที่ออกฉายในตอนกลางวันนะครับของประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเองครับได้รับการบันทึกใน Guinness World Record ด้วยว่าเป็นละครอเมริกันที่ออกฉายยาวนานที่สุดในการผลิตนะครับซึ่งเขานับว่า General Hospital เนี่ยเป็นละครโทรทัศน์อเมริกันที่เก่าแก่ที่สุดนะครับและมีมากถึง 15,000 ตอนเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าเยอะมากจริงๆซึ่งมีการแถลงการของตัวแทนของจอห์นนี่ด้วยนะครับเขาบอกว่าจอห์นนี่เนี่ยเป็นมนุษย์ที่น่าทึ่งครับไม่ใช่เพียงเป็นนักแสดงที่มีความสามารถที่ทุ่มเทให้กับงานของเขาเท่านั้นแต่ยังเป็นแบบอย่างศีลธรรมที่ดีให้กับทุกคนที่รู้จักเขาด้วยครับเขาบอกว่าจอห์นนี่เนี่ยเป็นตัวแทนของความขยันขันแข็งครับและก็ความมุ่งมั่นพยายามอย่างเต็มที่เพื่อเป็นคนที่ดีที่สุดเท่าที่จะสามารถเป็นได้นี่คือคำพูดของเขานะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอแสดงความเสียใจกับแฟนๆของ JohnnyWactor ด้วยนะครับแล้วก็เชื่อว่าแฟนๆหนังเรื่อง General Hospital เนี่ยก็น่าจะเสียใจเช่นกันนะครับยังไงก็ขอแสดงความเสียใจกับเรื่องนี้ด้วยนะครับแล้วไว้เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ